สวัสดีพี่เพื่อนชาว TikTok และก็สวัสดี FC ครอบครัวสดชื่นพันวันนี้ก็มาเจอกับพี่ตั้มวันนะฮะวันนี้ก็คัดมาให้คู่เหมือนเดิมนะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันฝากกดไลค์กดแชร์กดเคาะหน้าจอหน่อยละกันนะผมเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ต้าด้วยนะหรือว่าฝากกดติดตามไว้หน่อยละกันนะผมจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆแบบนี้เนาะไปดูผลงานของเมื่อวานกันหน่อยดีกว่านะเป็นไงกันบ้างนะทางด้านของลาซิโอเมื่อวานนะผมค่อนข้างที่จะเละเลยนะต้องขออภัยด้วยจริงๆนะฮะทางด้านของลาซิโอเมื่อวานและก็ทางด้านของปารีสนะครับเมื่อวานก็สดชื่นกันไปนะและก็ทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้ผมก็จบกันไปที่1-0นะผมก็ถือว่าพอดีคำเลยนะฮะและก็ทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดนะเมื่อวานก็จบกันไปที่1-0นะผมข้ามกำแพงไม่ไหวนะต้องขออภัยด้วยและก็ทางด้านของฮัลล์ซิตี้เมื่อวานก็จบกันไปที่1-1นะผมก็ถือว่ายับกันไปนะและก็ทางด้านของอิปสวิชทาวน์ผมก็จบกันไปที่3-2นะผมก็ถือว่าพอดีคำนะฮะจดชิงกันเลยทีเดียวนะฮะเข้า3ตุยไป3นะผมก็ถือว่าเจ้าแจ๊เจ้ายกกันไปนะฮะและก็ชุดการ3เมื่อวานผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้และก็ทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดนะวันก็ทางด้านของฮัลล์ซิตี้เมื่อวานนะผมก็ถือว่าเก็บทางด้านของ ชุดตรงกลางนั่นเองนะก็ถือว่าเจ็บไม่มากเนาะในค่ำคืนนี้นะบอกเลยว่าน่าสนใจนะฮะมาแก้มือให้แล้วกันนะครับผมเลยว่าในค่ำคืนนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะในศึกค่ำคืนนี้เนาะไปดูทางด้านของคู่แรกเลยก่อนนะก็จะเป็นทางด้านของแมนซิตี้ผมเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนของทางด้านของโคเปนเฮเกนนะคู่นี้ก็เป็นทางด้านของแมนซิตี้นั่นเองนะเป็นทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ 2.25 เลยนะเปิดมาค่อนข้างที่สูงพอสมควรเลยนะสถิติ head to head ที่เคยเจอมาผมเป็นทางด้านของแมนซิตี้เองนะเก็บชนะไปได้3-1เล่นในบ้านทางด้านของโคเปนเฮเกนในครับคืนนั้นเนาะส่วนผลงานทางด้านของแมนซิตี้ตลอด5เกมที่ผ่านมาผมชนะไป3เกมนะฮะเอาชนะไป4เกมนะแล้วก็เสมอโดยภาพรวมก็ถือว่าเก็บชัยมาได้อย่างต่อเนื่องเลยนะส่วนผลงานทางด้านของโคเปนเฮเกนเก็บออกไปเยือน5เกมที่ผ่านมาผมชนะไป2เกมแล้วก็แพ้2และก็เสมอนั่นเองในผลงานล่าสุดแพ้ทางด้านของมิชูแลนด์ไปที่2-0นะส่วน11ตัวยิงนะผมทางด้านของแมนซิตี้ในค่ำคืนนี้ก็จะจัดแผนมาด้วยนะ3 4 3-2-4-1นะหน้าเป้า1ตัวก็มีด้านของฮาแลนด์และก็ทางด้านของกลางลูก4ตัวก็มีด้านของฟิลโฟเดนนะทางด้านของอันโบเลสทางด้านของคิโรเบนเดบอยทางด้านของ ซินวานะผมก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจและก็กองกลางจะมีทางด้านของสโตนจะยืนคู่กับทางด้านของโรลี่ในการคืนนี้บอกเลยว่าทางด้านของ11ตัวยิงนะผมทางด้านของแมนซิตี้ก็ถือว่าอยู่ครบตี้เลยนะส่วนทางด้านของโคเปนเฮเกนล่ะนะในค่ำคืนนี้ก็จัดแผนมาโดย 4-3-3 นะหน้าเป้า3ตัวก็จะมีทางด้านของเอลโดนูซี่นะทางด้านของคอร์เดนิอุสนะทางด้านของอาโซลินะผมและก็นักเตะบาดเจ็บนะผมทางด้านของโคเปนเฮเกนในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าบาดเจ็บไปถึงรายการ5รายนะก็จะมีด้านของเบิร์ตโตเลียนะฮะทางด้านของทีโอทางด้านของลูคัสเกอร์นะและก็ทางด้านของเอมิสทางด้านของดาวิสในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าบาดเจ็บค่อนข้างที่เยอะเพราะฉะนั้นแล้วนะผมในค่ำคืนนี้ให้มองเป็นทางด้านของแมนซิตี้ทางด้านของทีมเจ้าบ้านได้เลยนะฮะในค่ำคืนนี้ยังไงก็มีถึง3เมล็ดแน่นอนนะผมก็คาดการณ์ว่าอย่างนั้นแล้วกันนะฮะชอบก็จัดขัดก็สวนได้ไม่ว่ากันนะผมมา และก็คู่ที่2นะผมในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นทางด้านของลิสบอนนะผมที่เปิดบ้านและการมาเยือนของทางด้านของอาตาลันตานะคู่นี้ก็ยกไปทางด้านของลิสบอนนั่นเองนะไปทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ปอปาตะกบนะส่วนผลงานทางด้านของสถิติ head to head 1เกมที่ผ่านมาเล่นในบ้านทางด้านของอาตาลันตาในค่ำคืนนั้นก็จบกันไปที่1-1นะผมก็ถือว่ายกกันไปนะส่วนผลงานทางด้านของลิสบอนตลอด5เกมที่ผ่านมาเกมเล่นในบ้านตัวเองนะชนะไป4เกมแล้วก็เสมอ1ในผลงานล่าสุดเอาชนะทางด้านของฟาเลนเช่ไปที่3-2ส่วนผลงานทางด้านของอาตาลันตาเกมออกไปเยือนนะผม5เกมที่ผ่านมาชนะไป2เกมเสมอ2และก็แพ้1ในภาพโดยภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเละเหมือนกันนะโดยภาพรวมทางด้านของอาตาลันตาในค่ำคืนนี้บอกเลยว่าจะออกไปเยือนอย่างทางด้านของลิสบอนมองว่าไม่ไหวแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วในค่ำคืนนี้ผมมองแบบเป็นทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างลิสบอนได้เลยนะฮะฟอร์มค่อนข้างที่จะดูดีอย่างต่อเนื่องเลยนะเกมเล่นบ้านทางด้านของลิสบอนเชื่อว่าในค่ำคืนนี้ไม่แพ้ทางด้านของอาตาลันตาแน่นอนนะฮะส่วนทางด้านคู่ที่3ในค่ำคืนนี้ก็อยู่ในทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะรอบ16ทีมนั่นเองนะก็จะเป็นทางด้านของ เรอัลเบติสเรอัลมาดริดนะที่เปิดบ้านแล้วก็มาเยือนทางด้านของอาร์บีเลซิกนะฮะคู่นี้ก็ยกให้เป็นทางด้านของ เรอัลมาดริดนั่นเองนะเป็นทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่1ช่วงตัวนะฮะเปิดมาวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะสถิติ head to head 2เกมที่ผ่านมาก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาในผลงานล่าสุดเล่นในบ้านทางด้านอาร์บีเลซิกก็โดนทางด้านของเรอัลมาดริดนะถล่มไปที่1-0แรกก็เล่นในบ้านทางด้านอาร์บีเลซิกในครั้งนั้นก็เอาชนะไปได้3-2ส่วนผลงานทางด้านของเรอัลมาดริดผมตลอด5เกมที่ผ่านมาชนะไป4เกมนะแรกก็เสมอโดยภาพรวมก็ถือว่าเก็บชัยมาได้ต่อเนื่องเลยนะตลอด20เกมที่ผ่านมาเลยก็ได้นะผมนะเสมอไปเพียงแค่4เกมนะ16เกมที่ผ่านมาเก็บชัยมาได้หมดเลยทางด้านของเรอัลมาดริดผมเกมเล่นในบ้านส่วนผลงานทางด้านของ ทีมเยือนอย่างทางด้านอาร์บีเลซิกลงตลอด5เกมที่ผ่านมานะผมชนะไป1เกมแล้วก็แพ้2แล้วก็เสมอ2นะโดยภาพรวมค่อนข้างที่แย่เพราะฉะนั้นแล้วในค่ำคืนนี้ทางด้านของราชาสุดข่าวในค่ำคืนนี้ก็ถือว่านะ11ตัวยิงยังอยู่ครบที่เพราะฉะนั้นแล้วในค่ำคืนนี้ให้มองไปทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดนะผมหรือว่าราชันชุดขาวนะผมอย่างน้อยๆนะผมต้องมี1ประตูแล้วนะผมถึงจะสดชื่นหูข้างหนึ่งนะแนะนำกดไปที่ 0.75 นะผมนะทางด้านของราชันชุดขาวในค่ำคืนนี้เนาะส่วนทางด้านของคู่ต่อไปนะผมในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นด้านของเซาท์แฮมป์ตันผมที่เปิดบ้านและก็มาเยือนของทางด้านของเปสตันนะคู่นี้ก็ยกให้ไปทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนั่นเองนะเป็นทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ 1.25 ผลงานของทางด้านของสถิติ head to head 1เกมที่ผ่านมาก็เสมอไปที่2-2เล่นในบ้านทางด้านของเปสตันในค่ำคืนนั้นเนาะส่วนผลงานทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันตลอด5เกมที่ผ่านมาชนะไป3เกมและก็แพ้2ในผลงานล่าสุดแพ้ทางด้านของวินบอลไปที่2-1เท่านั้นส่วนผลงานทางด้านของทีมเยือนอย่างเปสตันเกมออกเบียนนะตลอด5เกมที่ผ่านมาชนะไป2เกมและก็เสมอ1และก็แพ้ไปถึง2เกมโดยภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแพ้มามากกว่านะผมทางด้านของเปสตันนั่นเองนะเพราะฉะนั้นแล้วในค่ำคืนนี้ทางด้านของ เซาท์แฮมป์ตันฟอร์มก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะ1เมล็ดต้องมีให้เห็นนะไปรู้เมล็ดที่2ที่จะกินใจไว้เลยนะผมทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันในค่ำคืนนี้มองว่าไม่แพ้ในบ้านแน่นอนนะครับผมอย่างน้อยๆนะผมต้องมี1ประตูแล้วนะฮะส่วนทางด้านของคู่ถัดไปก็จะเป็นด้านของคาร์ดิฟซิตี้ด้วยนะที่เปิดบ้านนะครับอย่างทางด้านของฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะคู่นี้ก็ยกไปทางด้านของคาร์ดิฟซิตี้นะเป็นทางได้เปรียบกว่าเปิดมาที่ปอปาตะกบนะ ส่วนผลงานทางด้านของสถิติ head to head ก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะเกมในผลงานล่าสุดทางด้านของคาร์ดิฟนะผมเกาชนะไปได้4-0เลยนะเล่นในบ้านทางด้านของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะผมนะครับคือนั้นส่วนผลงานทางด้านของคาร์ดิฟตลอด5เกมที่ผ่านมานะผมแพ้ไป3เกมนะแล้วก็เสมอ1แล้วก็ชนะมาเพียงแค่1เกมในผลงานล่าสุดเอาชนะทางด้านของสโต๊กซิตี้ไปที่2-1เท่านั้นนะเล่นในบ้านตัวเองส่วนผลงานทางด้านของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะผมตลอด5เกมที่ผ่านมาเกมออกเบียนนะชนะไป1เกมแล้วก็แพ้2และก็เสมอ2โดยภาพรวมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเละมาพอสมควรเลยนะถุงทางด้านของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นั่นเองนะเพราะฉะนั้นแล้วในค่ำคืนนี้ทางด้านของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ฟอร์มค่อนข้างที่แย่และก็จะออกมาเยือนอย่างทางด้านของคาร์ดิฟซิตี้และก็ทางด้านของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์อยู่ที่อันดับที่11ของ21ของตารางถือว่าไม่เอาไหนแล้วในค่ำคืนนี้ให้มองเป็นทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างคาร์ดิฟซิตี้ได้เลยนะครับผม ส่วนทางด้านของคู่สุดท้ายผมในค่ำคืนนี้ก็จะเป็นทางด้านของควีนปลังเองนะที่เปิดบ้านแล้วก็มาเยือนของทางด้านของเวสต์บรอมวิชนะฮะอันดับที่ 20 มาเจออันดับที่5นะผมก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะส่วนผลงานทางด้านของสถิติ head 1เกมที่ผ่านมาเล่นในบ้านทางด้านของเวสต์บรอมวิชนั่นเองนะเก็บชนะไปได้2-0เนาะส่วนผลงานทางด้านของทีมเจ้าบ้านตลอด5เกมที่ผ่านมาชนะไป2เกมและก็เสมอ2และก็แพ้มาเพียงเกมเดียวในผลงานล่าสุดเอาชนะทางด้านของรอตเธอร์แฮมลงไปที่2-1และก็ผลงานทางด้านของทีมเยือนนะผมเกมออกเบียนนะตลอด5เกมที่ผ่านมาชนะไป1เกมแล้วก็แพ้2แล้วก็เสมอ2นะโดยภาพรวมนะทางด้านของเวสต์บรอมวิชตลอด5เกมที่ผ่านมาช่วงนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดูดีกว่าทางด้านของควีนปาร์คเลยก็ได้นะผลงานทางด้านของควีนปาร์คตลอด5เกมที่ผ่านมาช่วงนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่แย่และก็อยู่อันดับที่20ของตารางนะในค่ำคืนนี้มองว่าทางด้านของควีนปาร์คมองว่าไม่ไหวในบ้านแน่นอนมาเพราะฉะนั้นแล้วให้มองไปทางด้านของเวสต์บรอมวิชนอกบ้านเลยนะอย่างน้อยๆนะผมต้องมีบุกมาเก็บ3แต้มกลับบ้านได้อย่างแน่นอนนะผมในค่ำคืนนี้เนาะ ส่วนตัวนี้นะผมในค่ำคืนนี้นะผมก็คัดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเองนะฮะบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะฮะตัวแรกเลยนะตัวแรกเลยนะให้มองเป็นทางด้านของลิบอนนะฮะ ทางด้านของทีมเจ้าบ้านนะผมให้ไปที่4ดาวเลย นะและก็ตัวที่2นะผมในค่ำคืนนี้ให้มองไปทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะฮะ เซาท์แฮมป์ตันนะผม โอเคนะฮะสองตัวนี้นะผมไป ต่อได้เลยนะฮะแรกก็ชุดตรงการนะกันนะใน3ตัวนะใน3ตัวนี้นะฟังดีๆแล้วกันนะทางด้านของลิดบอนนะฮะ ลิดบอนมองบนเต็มเวลานะแรกก็ตัวที่2นะผมทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนะฮะ เซาท์แฮมป์ตันนะผมมองบนเต็มเวลาเหมือนกันนะฮะแรกก็ทางด้านของคู่สุดท้ายนะผมทางด้านของเวสต์บอมวิสนะฮะ มองบนเหมือนกันนะฮะ3ตัวนี้นะผมมองบนทั้งหมดเลยนะฮะชอบก็จัดขัดก็สวนได้ไม่ว่ากันเนาะโอเคนะผมสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะใครที่สนใจเข้าครัวกับพี่ตานะผมก็ไปทางด้านของหน้าช่องได้เลยนะผมมีทางเข้าอยู่นั่นเองนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนแล้วกันนะแต่ได้มากกว่านี้อยากได้มากกว่าชุดการ3หรือว่าชุดการ4นะผมก็ตามเข้ามาในครอบครัวแล้วกันนะลองมาสัมผัสในครอบครัวดูแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะขอบคุณครับ